สาสุขภาพนะครับให้ปลอดจากโรคมะเร็งโดยที่เธอนั้นเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วก็ต้องผ่านวิธีการไม่ว่าจะเป็นการใช้รังสีเคมีบําบัดรวมไปถึงกรรมวิธีต่างๆซึ่งก็เชื่อว่าจะหายดีแล้วแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นครับ มันเป็นโรคที่ยังอยู่กับตัวอาการมันสงบอยู่พักหนึ่งแต่วันนี้เธอจะมาเล่าเรื่องราวที่รับรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ของโอ e r a t รชั b e บินนะครับกับคุณจันจิราพังเกสหรือว่าคุณแนนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแนนนี่เป็นเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของโรคมะเร็งค่ะนะครับตอนรู้ตัวครั้งแรกเลยเนี่ยค่ะรู้ได้ยังไงคะคือว่าตรวจประจําปีทุกๆปีค่ะค่ะตรวจที่ตามโรงพยาบาลนะคะแล้วพอรู้ผลก็คือปี50นย์นะคะ เดือนพฤศจิกาอันนี้รู a, ้ครั้งแรกก็เป็นมะเร็งปากหมอกคะ่ะก็ได้วางแผนทำาคมแล้วก็ทำการรักษาตอนที่รู้ครั้งแรกเนี่ยหมอเขาคิดว่าเราอยู่ในขั้นที่ยังรักษาได้หรือว่าเป็นขั้นที่สามไปแล้วครั้งแรกขั้นที่สองค่ะเอาเป็นขันข้นที่สองยังพอที่จะรักษาได้ใช่ค่ะ <ไ collaborations. S 3> ห,หมอเขาก็ได้วางแผนรักษาใช่ค่ะตอนรักษาตอนนั้นเขารักษาด้วยวิธีการใดคะก็มีฉายรังสีแล้วก็ให้คีโมแล้วก็ฝังแร่ค่ะโอ้โครบหมดเลย ตอนนั้นมีแววไหมคะว่าจะหายก็มันก็เราคิดว่าต้องหายอะค่ะเพราะเราทำทำตามที่คุณหมอสั่งแล้วก็แนะนําทุกอย่าง<ช>แล้วพอทําไปแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างในแง่ของอาการที่หายหรือว่าสิ่งข้านเคียงที่มีขึ้นคือว่าตอนที่ว่าทําครั้งแรกคือผลข้างเคียงก็น้อยผมก็ล่วงน้อยไม่หมดไม่หมดหัวนะคะคแต่ว่าหลังจากนั้น ตอนที่ว่าคุณหมอเขาจะนัดให้ไปหาทุกๆ3เดือนเพื่อจะไปตรวจว่ามะเร็งกระจายอยู่ที่ไหนบ้างเราก็ไปหาตามที่คุณหมอนัดทุกครั้งแต่ผลปรากฏว่าเมื่อปี54เดือนธันวามันมาปวดที่ตรงซี่โครงค่ะด้านซ้ายเสร็จแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าไม่เป็นอะไรยังไม่ต้องวางแผนรักษาแต่เราก็ได้ไป ไปตรวจทำเอ็มอาร์ไตรวจสามอีกที่แถวรัชดาค่ะก็แปลว่าเราต้องการ Second Opinion วบางอันแถบใช่ค่ะนะคะแล้วเป็นไงคะ m อ็มอาร์อผลออกมาก็ผลปรากฏว่ามันกระจายไปอยู่ตรงปอดแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองค่ะอันนั้นคือหลังจากผ่านไปประมาณ2อสามปีสองามปีใช่ค่ะแต่ไม่น่าไม่น่าเชื่อนะว่าหมอจะหาไม่เจอโอซึ่งตรวจก็ตรวจเป็นประจำสามเดือนสเดือนสมเดือนใช่คอันตรายนะ คือถ้ามันมีในร่างกายแต่หมอหาไม่เจอเนี่ยอันตรายมากซึ่งตอนนั้นหมอ,อยังไงก็ยืนยันว่ายังไม่มีอะไรไม่มีอะไรค่ะก็แต่ไป,ปรตรวจประจําอยู่แล้วก็ถ<ต>ือว่าไม่มีอะไรรู้ปาไม่มก็ทําประจําแต่<ร>ตัวคุณแนนเองอะรู้สึกว่าเจ็บรู้สึกว่าปวดค่ะปวดทีนี้พอรู้จากเอ็มไอแล้วดําเนินการยังไงต่อคะก็กลับไปเอาเอาที่ทําอ็มไอไปให้คุณหมอที่เดิมดูนะคะว่าเนี่ยมันเกิดอย่างนี้ขึ้นจะทํายังไงกับเราได้บ้างใช่ค่ะ คุณหมอก็บอกว่าให้ไปตรวจซ้ำที่ที่เขาอีกหนึ่งทีครับก็ดีนะสามรอบ <laughs> ผลปรากฏว,ว่าผลปรกววาปรกฏว,ว่าตรวจซ้ําแล้วก็เป็นจริงอย่างที่ตรงรัชดาก็วควรแหละ,ะสมมติถ้าเกิดว่าหมอที่แรกบอกไม่มีอเอ็มไอบอกว่ามีถ้า<อ>ไปหาหมออีกทีแล้วหมอบอกว่ามีมีนี่กุ้มใจตาย,ตายลนะเล<อ>ยแต่รอบนี้เขาก็เจอเจออะไรบ้างก็เจอตรงจุดตรงปอดนะคะมันจะสามเซน จุดดาขนาด3เซนค่ะที่ปอดใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็มาเจอตรงตรงซี่โครงคุณหมอเขาบอกว่าเป็นต่อมน้ําเหลืองต่อมน้าเหลืองโตใช่ค่ะโตอีกประมาณเจ็ดเมตรทีนี้หมอเขาก็รู้ละว่าเราเป็นก็ต้องเตรียมรักษาใช่ค่ะรอบหลังนี้เขาจะรักษาด้วยวิธีใดบ้างเพราะคราที่แล้วบอกเอาหมดเลยทั้งแร่ทั้งคีโมทั้งอะไรอาเดือนกุมภาได้วางแผนรักษาคือให้ฉายรังสี33ครั้ง เราฉายไม่ครบเพราะทนไม่ไหวกลุ่มพาที่ผ่านมาเนี่ยใช่ค่ะกลุ่มพาปีห้าต้องฉายสามสิบสามครั้งใช่ค่ะฮะวันละกี่ครั้งอ่าวันละครั้งค่ะวันละครั้งวันละครั้งก็จะแย่แล้วนะจ๊ะให้ครบสามสิบสามครั้งแต่เราฉายไม่ครบฉายแค่สิบสี่เห็นว่ารอบแรกหนูก็ไม่ครบไม่ใช่เหรอไม่ครบค่ะมันเป็นยังไงหนูตอนฉายละครั้งมันมันมันเป็นยังไงหนูถึงบอกหนูทนไม่ได้คือว่าเวลาเข้าห้องฉายเนี่ยมันจะ คือเราต้องไปนอนให้เข้าฉายรังสีใช่ไหมคะคือพอเข้าไปปุ๊บออกมาเราจะอาเจียนอ,อาเจียนแล้วก็เราก็จะคือรู้สึกก็เวียนหวัวแล้วก็คือไม่สบายตัวแล้วจะไม่มีแรงอะคะ่ะแล้วตอนฉายล่ะฮะอาการตอนฉายตอนฉายไม่มีอ,อ,มมอาการอะไรค่ะคือนอาคือนอนปกติแค่ ร้อนๆวูบๆตรงตรง,ตรง,ตรง,ตรงบริเวณที่ฉายอะค่ะเท่านั้นใช่ค่ะแต่อีเวนหัวที่จะเกิดพี่หลังทีหลังค่ะที่หลังเวลาเรานั่งรถกลับบ้านก็ไม่ทําแล้วก็บอกคุณหมอว่าขอเป็นคีโมอ่าอ่ะ,อะเลือกได้ด้วยหรอะใช่ค่ะทดลองคีโมอ่าฮะค่ะก็ผลสรุปว่าหมอวินิจฉัยว่าคีโมต้องหกครั้งอ่าฮะหกครั้งนี่หมายถึงว่าครั้งแรกคือให้สามวันให้ให้สองวันสองคืน แล้วก็กลับมาบ้านมาอยู่สามอาทิตย์าาแล้วก็ไปให้ใหม่พอให้คีโมช่วงแรกอะ่ะพยาบาลจะนั่งอยู่ข้างๆเราเลยจะคอยเช็คว่าเราจะช็อกเมื่อไหร่จะหมดลมเมื่อไหร่ อันตรายฮะใช่ค่ะอันตรายคือมันจะทำให้อกต่านทานนี่มันต่ามากใช่ค่ะใช่แล้วจะเจ็บจะปวดไหมมันตอนตอนให้ยังไม่ปวดไม่เจ็บคือว่ามันก็เหมือนว่ามีน้ําอะไรช่อร่างกายเราเดินยาแต่หลังจากนั้นที่ว่าคุณหมอให้เรากลับบ้านนะคะไปนอนที่บ้านนั่นแหละอาการเริ่มมาแล้วแพ้เลยสิทานข้าวไม่ได้อาเจียนท้องผูกใช่ค่ะท้องเสียในเวลาเดียวกันโดยที่ว่า มันมาติดเชื้อง่ายใช่ค่ะแล้วก็ต้องคัดผ้าไว้ตลอดเวลาพอคนมาเยี่ยมเราจะติดหวัดเขากเข้าทันทีผิวหนังเป็นยังไงฮะดำหมดเลยค่ะก้านหมดเลยค่ะผมร่วมไหมหมดหัวเลยค่ะอันนี้เพิ่งขึ้นใหม่ค่ะเห็นไหมอาจารย์คือถึงบอกว่าคนเป็นโรคมะเร็งเนี่ยการที่มีคุณภาพชีวิตที่ต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆแล้วตอนนั้นถามจริงหนูมีความหวังไหม ก็เพื่อนไว้เยี่ยมทุกคนก็สายหัวทุกคนแล้วหนูเองละ่ะแ,แล้วตัวหนูเองอ่ะก็คิดว่าไม่รอดอะค่ะยังไงก็ไม่รอดเพราะว่าถึงขนาดที่ว่าข้างบนชั้นสองขึ้นไม่ได้ต้องนอนที่พื้นชั้นล่าง<ๆ>แล้วก็คานเข้าห้องน้ำไม่มีแรงแล้วใช่ไหมใช่ค่ะ<อ>ไม่มีแรงเลยแล้วก็ตัวนี่จะผอมนะคะผอมแล้วก็ซีดแล้วก็แล้วมีอาการเจ็บปวดไหมเขาบอกมะเร็งมันเจ็บเป็นปวดไม่ใช่หรอ ตอนที่ว่าก่อนที่จะให้คีโมค่ะเจ็บปวดแน่นอนคือว่าเจ็บตรงตอนที่บอกว่าเจ็บตรงซี่โคตรงนี้มันจะปวดแรงใช่ไหมใช่ค่ะแรงมากแล้วพอคีโมแล้วความปวดหายไปใช่ค่ะแต่ชีวิตหลังคีโมก็แย่มากแย่มากค่ะอันนี้คือตั้งแต่เดือนกุมภาที่ให้มาใช่ไหมค่ะสิบสี่ครั้งไม่ใช่ค่ะเริ่มเริ่มให้ต้องเป็นมีนาเริ่มให้คีโมมีนาค่ะมีนาตอนให้คีโมใช่ค่ะปีนี้ปีนี้แหละค่ะ แต่ให้เปลี่ยนแค่หกเข็มใช่ไม่ถึงหกเข็มไม่ถึงหกเข็มไม่ถึงหกเข็มด้วยหยุดเลยหยุดตอนที่สามเข็มค่ะแล้วบอกยังไงครับก็ไม่บอกคือไม่ไปคือพ่อสามีไปต่างประเทศปุ๊บเราก็หยุดเลยแล้วก็บอกคือว่าสามีเนี่ยจะให้ไปเอาคีโมตลอดเขาจะไม่เข้าใจเราว่าเราจะทนได้ไม่ได้เขาไม่ได้เจ็บกับเรานี่คนเป็นมะเร็งคนเป็นมะเร็งอย่างนี้ทุกคนจะจะตัดใจเลยทุกคนจะบอกเลยบอกว่า คุณไม่รู้หรอกว่าฉันเจ็บฉันทรมานแค่ไหนเวลาที่ให้คีโมคุเคยได้ยินมตัดใจไม่ไปนะคะครั้งที่สามเพราะว่าถึงวันครบกําหนดแล้วคือวันที่ยี่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมต้องไปให้ครั้งที่ครั้งที่สี่นี่ถือว่าือไม่ให้เลยนี่ถือว่าตัดสินใจลาตายเลยถูกไหมใช่ค่ะถ้าพี่เป็นถ้าฟังเขาพูดนะใช่ถ้าพี่เป็นพี่ก็คง อย่างนั้นเหมือนกันนี่คือคนเป็นมะเร็งจะมีอาการหนึ่งไม่ขีโมไม่อะไรแล้วก็คือยุ่มันไปงั้นแหละใช่ไหมเท่าที่อยู่ได้แต่ก็นอนสรมค่ะนอนสรมอยู่บ้านก็นานๆจะออกไปเดินเล่นภายในหมู่บ้านแล้วเจอบิมได้ไงล่ะก็มีคุณลุงค่ะคุณลุงที่อยู่ในหมู่บ้านท่านแนะนําค่ะพอดีไปเจอเดินเที่ยวเดินในหมู่บ้านพาลูกเล็กๆไปเที่ยวค่ะแล้วคุณลุงเขาแนะนําเขาก็บอกคือคุณรู้เลยว่าเขาเป็นมะเร็งเราบอกเขาเราบอกเขาว่าเออเราเป็นมะเร็งนะเขาถามว่าทําไม เขาก็เห็นผมอะค่ะคนในหมู่บ้านจะเห็นเราไม่มีผมอะค่ะก็คุยให้เขาฟังเขาก็แนะนําให้ทานบีมอะค่ะตอนนั้นเชื่อทันทีไหมหรือว่าตรองอยู่นานไม่ค่ะคือว่าเป็นคนที่ว่าไปทานเพราะฉะนั้นเวลาใครบอกอะไรก็ต้องเชื่อไว้ก่อนละเชื่อค่ะอีกความหวังแค่ไหนห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่พอได้แล้ว ตอนนั้นเนี่ยรับประทานอะไรยังไงบ้างคะก็รับประทานแบบซองนะคะแล้ก็คุณลุงพามาที่นี่เลยเราก็มาตามลุงมาก็ซื้อแบบซองไป2องแพ็คอะค่ะชนิดยี่สซองคะน้ำมนา้มตอนเช้าก็1ซองอ่าฮะค่ะทานหซองก่อนอาหารใช่ค่ะอ่ากลางวันสามเม็ดค่ะกลางวันก่อนอาหารสามเม็ดใช่ค่ะ แล้วก็ตอนเย็นก่อนนอนอีกค่ะแล้วก็ก่อนนอนก่อนสามเม็ดอีกใช่ค่ะก็คือพูดง่ายๆเช้าหนึ่งซองกลางวันสามเม็ดตอนเย็นสามเม็ดใช่ค่ะทานอยู่นานแค่ไหนจนรู้สึกว่ามันมีอะไรในร่างกายเพราะว่าตอนนี้หยุดทั้งคีโมหยุดทุกอย่างหยุดทุกอย่างหมดแล้วมียาอย่างอื่นไหมไม่หยุดบินไม่มีค่ะไม่มีไม่มีอย่างอื่นแล้วนะฮะแต่ไม่หยุดบินแต่ไม่ไม่หยุดบิะก็คือ หนึ่งซองสามกั่สามผ่านไปเท่าไหร่จะรู้สึกว่าดีขึ้นรู้สึกว่าสามอาทิตย์สามอาทิตย์ขึ้นบ้างก็รู้สึกว่าจากการที่หนึ่งขับรถไม่ได้เราต้องมีคนขับรถให้จ้างคนขับรถตอนนี้ขับรถเองได้เดินได้แล้วใช่ไหมสามาทิตย์อยากคลานเข้าห้องน้ําเนี่ยเดินได้แลวใช่ไหมใช่สอาทิตย์เริ่มเริ่มเริ่มอยากทําอะไรที่ตัวเองทําก็ทําได้ใช่ค่ะ นี่หลักคือคำว่าคุณภาพชีวิตมันจะกลับมาละอคือเดินเข้าห้องน้ำได้เดินเหินไปไหนมาไหนได้ขับรถเองได้ออะไรที่มันทุกทรมานก็หายไปผิวพรรณหน้าผมเป็นยังไงฮะก็ผิวพรรณก็กลับมาดีขึ้นค่ะผมผู้หญิงนี่ไม่ได้เลยนะเรื่องความสวยยังไงเชืป่วยยังไงฉันก็ต้องขอสวยไว้ก่อนใช่ค่ะใช่ถูกไหมก็คือผิวพรรณตอนที่จะบอกอะไรให้เมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็กินชนิดที่เบาหวานใช่ไหมครับ กลางคืน2อง,อง 2> ทนเช้า2อง 2> นะรแล้วก็บังเอิญตอนระยะหลังเนี่ยพี่มีปัญหาต่อมลูกหมากโตครับก็มันก็เลยสมทบมาทําให้การเข้าห้องน้าพี่เนี่ยมันบ่อย,อยขึ้นเพราะว่าตอ่ตอมลูกหมากโตมันจะไม่หมดกระเพอะพี่ก็เลยมาเพิ่มเป็น4ี 4, ่สีนะคะชาสี่คืน4ตอนนี้พี่รูปผิวพี่พี่ตกใจอะ่ะใช่ไหม มันเนียนมากเยเหมือนกันนะคุณานเหนือดูว่าใช่ค่ะผิวพรรณดีขึ้นหน้าก็สดใสกว่าเดิมค่ะแล้วผมเผ้าผมก็ดีหากันก็ขึ้นแล้วก็มันก็ดกก็ดําอะค่ะอันนี้คือคือจากกี่เดือนผ่านไปฮะจากเส้นผมที่ขึ้นมาก็คือใเอาเอาว่าสักกระดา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 ค่ะกระดาสิงหากันยาตุลาคมพฤศจิกาห้าเดือนห้าเดือนกลับมาอยู่ในสุขภาพที่ คือถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นกันพร้อมๆกันตรงนี้เนี่ยโดยที่บอกได้เลยนะว่านี่ไม่ใช่มายานะไม่คือทันทีที่เจอกันเนี่ยอาจารย์พี่เชษ่ฐานพี่ว่าเชื่อไหมว่าคนนี้เป็นมะเร็งพี่บอกไม่เชื่อดูไม่ออกเลยอ่ะคือสดใสไงถูกไหมคะเห็นว่วสดใสจนกระทั่งมีคนทักใช่ค่ะใช่ไปทําหน้าทําตาอะไรมาใช่ไหมใช่ค่ะเขาถามว่าไปทําหน้ามาเหรือบอกไม่ใช่ก็ทานเนี่ยทานบิมตัวนี้ค่ะบอกฉันป่วยจะแย่อยู่แล้วนี่จะให้ฉันไปทำหน้า จริงๆนะจำพิเช่ไม่เคยบอกพี่เรื่องผิวพี่ก็เลยสองสองอยู่เนี่ยตอนนวิศรีรู้ตั้งนานจะกินตั้งนานแล้วใช่ไหมพันน้มาพีพี่ลูกผิวพี่ตกใจจริงๆนะแล้วตอนนี้นะพี่เจอใครพี่ให้เขาลูกแขนด่มันมันจะชุ่มตลอดเวลาดูว่ามันดีขึ้นนะใช่ค่ะมันเหมือนผิวแล้วเนี่ยเหมือนมันเป็นผิวที่ได้น้ําที่เปล่งปลั่งแล้วก็เวลาลูบไปเนี่ยนะต้นถ้าเราไม่พูดถึงความแข็งนะมันจะเหมือนไม้กระดานที่ทาเชลเลคเลย มันเรียบมันลื่นมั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 นลื่นมากเลยอ่ะแล้วในแง่ของสุขภาพได้กลับไปตรวจไปหาหมอหรือว่าไปดูซิว่าไอ้โรคมะเร็งที่มันอยู่กับเราเป็นยังไงบ้างยังไม่ได้ตรวจค่ะคือมีาัดสบายใจคือมีนัดตรวจมะกราาค่ะเราต้องไปตามนัดค่ะข่ามะกราาวันที่สิบห้าอันนี้คือหมอเดิมไหมฮะหมอเดิมค่ะไม่กลัวคุณหมอว่าหรืไม่กลัวค่ะพ้นหนีทั้งคีโมนีทั้งชายแสงส่วนใหญ่ค่ะเท่าที่พี่ จอมาอ่าฮะหมอมักจะเซอร์ไพรส์คิดดูสิใช่ค่ะคิดดูนะหมอจะบอกไปทำอะไรมาแต่ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ค่ะไม่มีอาการนั้นอีกเลยอานี้เดี๋ยวผมทัวนอาการที่เคยบอกว่าท้องผูกท้องเสียบ่อยๆใช่ค่ะอาเจียนยังเป็นไหมไม่มีค่ะไม่มีไม่เป็นเลยหมดแรงไม่มีค่ะเห็นไหมก็คือมีเรื่องมีแรงใช่ค่ะอยากทําอะไรก็ได้ทําใช่ค่ะอยากทานอะไรก็ได้ทานใช่ค่ะสีรู้อย่างสมี รู้ค่ะอยู่ด้วยกันทุกวันค่ะไม่แล้วเขาว่าไงตอนที่เราดื้อเขาก็ทราบว่าทันไม่ตอนที่ตอนที่เขาไม่อยู่แล้วเราดื้อไม่ไปหาหมออ่ะตอนแรกเขายังไม่ทราบพอพอครั้งที่หลังเขากลับมาถามว่าครบหรือยังคีโมเราก็บอกว่าครบแล้วหลอกหลอกต่อตอนหลังพอเขารู้ว่าทานบิมตัวนี้แล้วก็บอกว่าเราไม่ได้ไป สามครั้งหลังนะก็ไม่โกรธค่ะอ๋อเพราะเห็นเราดีแล้วนี่เนาะถ้าเกิดเราการแย่คงจะต่อว่าเน้อว่าทำไมไม่ทำตามหมอสั่งคือห้าเดือนที่ผ่านมาก็คือน้ำมังคุดหนึ่งซองกลางวันสามกลางคืนสามแค่นี้มาโดยเฉพะเย็นด้วยเย็นด้วยค่ะมีเย็นาด้วยอ๋อวันละเก้าเมตรต้องเย็นด้วยเช้ากลางวันกลางวันเย็นค่ะแล้วก็กอนอนนอนค่ะใช่ค่ะทุกวันนี้ห้าเดือนผ่านมาเป็นอย่างนี้ ก็อย่างนี้ทุกันไม่เหมือนคนที่เคยเป็นมะเร็งเคยเจอคุณหมอระหว่างนี้ไหมแบบว่าไม่ไม่ยังไม่ไปค่ะคือไปก็คือวันที่สิบห้ามกราบตามที่หมอนัดตามที่หมอนัดเราจะไปตามไม่สนใจหร้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับไม่ตอนเขาจะทําให้ดีมากขึ้นเรื่อยๆให้หมอเซอร์ไพรส์เยอะๆคือวันนี้เราเราอาจจะบอกได้ว่ามะเร็งไม่รู้อยู่ไหนแล้วผมไม่สนใจแต่ว่าคุณภาพชีวิตของคุณแนนเนี่ยเหมือนกลับมาปกติเลยนะใช่ค่ะดีิึานเยอะค่ะ เขาเดินเข้าไปเนี่ยหมอเห็นหน้าตาและเห็นผมเนี่ยหมอจะไม่เชื่อว่าเป็นคนเดิมมาใช่และเห็นท่าทางเดินเป็นกระฉับกระเฉงไม่มีความอ่อนแอหมอเขาจะไม่เชื่ออีกเหมือนกันเออหมออาจจะบอกว่าเนี่นะเป็นมุลิมก็ได้ไม่ใช่พูตาติดฝาแฝดใช่ไหมพตาหายไปแล้วนี่เป็นมุลินก็ได้ได้โทรคุยกับคุณหมอไหมะะคุณหมอโทรมาค่ะโทรมาบอกว่าเหลือคีโมอีกสามครั้งให้กลับไปรับเราก็บอกว่า คงไม่ไปอะค่ะเพราะว่าไม่ไหวไม่ได้บอกดีขึ้นใช่ไหมบอกแค่ไม่บอกค่ะไม่ไม่อยากบอกเอาไว้เอาไว้พี่สิบห้ก็ดูเองใช่ค่ะไม่แต่โมว่าหมออาจจะสันนิษฐานไปแล้วนะว่าคุณคุณแนงเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วไม่ใช่หรอกเขาโทรมาเขาเจอเขาเพียงแต่เขาคิดว่าโปร่งโปร่งและพร้อมจะตายเขาคงคิดอย่างนี้มากกว่าแค่ก่อนทนคีโมไม่ได้แล้วไงใช่ไหมใช่ค่ะทนไม่ไหวก็เหมือนจริงจริงที่เมื่อกี้ต้นพูดอ่ะว่าตอนที่ พูดแน่นไม่ไปเนี่ยมันก็เหมือนคนลาตายนะคนลตายก็ตายจะไม่เอาแล้วจะไม่ไหวไม่สู้กับมันแล้วอย่างเงี้ยบอกคนรอบข้างว่ายังไงฮะเวลาที่เขาเห็นเราเห็นพฤติกรรมของเราภายนอกเป็นแบบนี้เหมือนคนไม่เคยป่วยมาก่อนก็คนรอบข้างจะถามค่ะจะถามทุกครั้งเลยว่ายังไปเอาคีคมอยู่ไหม<อ>ไปทําอะไรมาเราก็บอกว่าเราไม่ได้ไปทําอะไรเราทานบีมค่ะบอกเขาด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะตอบเขาถามรายละเอียดกันไหมเขาก็ ถามค่ะบางคนก็มาบางคนก็ไม่ได้มาแต่เขาก็ถามอะค่ะถามแต่จริงๆ<น>แล้วมันเหมือนคล้ายๆเราเป็น living proof นะอ่ะนะคือเราเป็นข้อพิสูจน์ที่ยังมีชีวิตให้เห็นชัดเจนว่าเราทําอะไรไปเชื่อมั่นไหมว่าหลังจากนี้แล้วฉันจะไม่คีมโมฉันจะไม่ฉายแสงฉันจะอยู่ได้ด้วยบิมค่ะคิดว่าเชื่อมั่นเพราะว่ายัางไงก็ไม่ไปรับคีมโมอ,อีกแล้วผ่านมาแล้วก็จ,นะจะต้องทานบิมตลอดไปอะค่ะเพราะว่าไม่มีตัวอื่นที่เรา จะเป็นที่ยึดของเรานอกจากเราทำรายการมานานนี่นะครับไม่รู้ว่าบินครบรอบเมื่อไหร่อะไรยังไงนะจริงๆพี่จะยุให้การพิเชษทำทำเรื่องชมรมคนรักบินอ้าวอ้าพาอะไรรู้เปล่าเพราะว่าบางคนนะหายหือหอบบางคนไขข้อหายบางคนหายเกิด นะคะบางคนเนี่ยมะเร็งจะหายไม่หายไม่รู้แต่คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะบางคนเบาหวานไอ้เรื่องลูกขึ้นชี่ตอนกลางคืนไม่มีแล้วพี่ว่าคนพวกนี้เขาต้องรักบิมมากมามันต้องมีชมรมแล้วก็ฉลองกันให้ยิ่งใหญ่แบบชนิดที่เป็นข่าวล่ําเลยว่านี่คือคนที่ชีวิตดีขึ้นเพราะบิมมารวมตัวกันจะมาไหมท่าจัดมาค่ะมาแน่นอนทุกคนนี้สามารถอธิบายได้หมดเลยว่าบิมเข้าไปช่วยทําอะไรยังไงในร่างกายของเรา ค่ะก็ตอบได้ค่ะเพราะเราทานเราทานอยู่ทุกวันเรารู้ว่าทานเข้าไปแล้วเป็นยังไงวันนี้คือประจักษ์พยานก็คือตัวเราใช่ค่ะนะคือพี่ว่าสินค้าหลายๆอย่างนะ,ค,ะครับบางทีพวกนักวิชาการรุ่นเดิมเนี่ยถ้าสมัยเขาเรียนมันไม่มีสิ่งเหล่านี้เนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยเขาจะไม่เชื่อ,อเพราะว่าไม่รู้สิตําราที่ฉันเรียนมาในพศนั้นพศนี้เป็นมีมสิ่งเหล่านี้พี่ว่าไม่มีใครบอกได้ดีที่สุดเท่ากับ ผู้ที่มีประสบการณ์กับสินค้าต้นว่าไหมไอ้อย่างพี่เองเนี่ยที่บ้านเรามีกันสองคนคนหนึ่งเนี่ยใส่นัทพี่เี่ยเบาหวานนะครับปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ที่ฉีดจมูกในบ้านพี่ไม่มีแล้วไม่มีเลยไม่ต้องซื้ออีกแล้วอ่านนี้เราเรารู้ประจักษ์ในตัวเราคือใครจะบอกเป็นไม่ได้ยังไงอะไรต่างๆไม่รู้เป็นไม่เป็นไม่รู้แต่ตอนนี้ฉันไม่ซื้อแล้วไม่ลองไม่รู้อแต่ว่าตอนแรกเลยที่คุณลุงท่านนั้นเนี่ยมาอธิบายให้กับคุณแอนฟังคะ คุณแนนสงสัยไหมคุณแนนเคลือบแคลงไหมแล้วคิด<ม>อะไรกับมันคือว่าคุณลุงเขามาบอกว่าคือมีอบิมบิมเนี้ยที่จะช่วยตรงนี้ได้ช่วยสร้างเม็ดเลือดขาวอะค่ะเราก็เลยลองไปดูก็อย่างเช่นคุณลุงบอก,กตอนเย็นนะคะเช้าอีกวันก็มาเลยคือแต่ตอนนั้นก็คือเอาง่ายผมเชื่อว่าผ่าน หลายหลายศาสตร์มาหมดแลยพีวว่าจะเกิดพาร์ใครพาไปรดน้ำมต์ก็ไปเนี่ยเชื่อเถอะผ่านมาแล้วผมเชื่อสมุนไพรอะค่ะไ่ง่ายะทุกที่ทุกตัวทุกทุกตัวที่ใครบอกว่าดีไปหมดก็ให้ต้ม8ชั่วโมงเชี่ยวจนเหลือน้ำครึ่งแก้วก็จะทำไปแล้วไปแล้วก็เหมือนเดิมก็ไม่มีแรงคือถ้าเราไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่หายเราก็หยุดแต่ถ้าเกิดมันดีขึ้นเราก็ต่อแล้วพอมันดีขึ้นทําไมไม่สงสัยอีกอเออผมว่ามันน่าจะสงสัยอีกเหมือนกันนะสงสัยอะไรอ้าททำไมมันดีขึ้นอะโ เขามาฟังจากพิเชษนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขากินโดยไม่ฟังต้องฟังก่อนนี่แหละตามหลักพุทธศาสนาคืออย่าเชื่อโดยไม่พิจารณานะเออใช่ไหมล่ะก็วันแรกมาฟังค่ะมานั่งฟังลุงคุณลุงพามาก็มานั่งฟังก็คือไม่มีเวลาต้องไปรับลูกที่โรงเรียนด้วยแต่ก็มานั่งฟังประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็ออกเลยค่ะแล้วก็ซื้อกลับบ้านซื้อวันแรกก็สองกล่องกล่องเลยแบบน้ําแล้วก็แบบขวดอีกหกขวดค่ะ แล้วก็ไปเริ่มทานเลยไปถึงบ้านปุ๊บเริ่มทานเลยต้นคือเราฟังจากพิเชษเนี่ยนะมันต่างก,ก,กันกับตอนที่พี่ไปทัวร์เมืองจีนแล้วก็ไกด์พาไปร้านยาจีนนะแล้วก็เสร็จแล้วเอาแผ่นกระดาษไปแผ่นหนึ่งนะ รอยโรคเนี่ยนะมันเม็ดเดียวชวนเชื่อจริงแต่จะไม่ใช่ในสามารถจะเล่าได้ว่ามันมีสารอะไรอยู่ตรงไหนและร่างกายเรามันเป็นอันนั้นเพราะสารอะไรมันเกิดอะไรขึ้นใกล้สารนี่มันไปทําอะไรกันมันมีมันเหมือนคล้ายๆมันเป็นเชิงประจักษ์อ่ะมันเป็นเชิงประจักษ์มันทําให้เราเข้าใจอ่าและถ้าเกิดไม่แน่ใจนะครับทุกๆวันอาทิตย์ที่นี่อ่ะ เขาก็จะมีการที่จะบรรยายและก็สัมนากันเรื่องนี้ทุกๆวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงนะครับที่อาคารไอ o w e ทาวเวอร์ชั้นเหมือนกับที่คุณแนนเคยมารับฟังนี่แหละว่าถ้าเกิดมีคนบอกว่ามันช่วยอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นทําให้แน่ใจหรือว่าสงสัยเก็บคําถามของท่านแล้วก็มาถามที่นี่ได้คุณแนนค่ะมีคนเป็นมะเร็งกําลังนั่งดูเราอยู่แยะคุณแนนช่วยพูดกับเขาหน่อยได้ไหมครับเผื่อเขาจะได้มีขวัญและกาลังใจมากขึ้นที่เขากําลังเจ็บปวดกับขี้โม่งขี้มอะไรกันแล้วย่งลาตายอย่างคุณแนนน่ะ <laughs> ฝากถึงทุกคนที่เป็นมะเร็งนะคะถ้ายังไงก็ลองทดลองทานบิมตัวนี้ดูนะคะมั่นใจว่าทุกคนที่ทานบิมอะคะ่ะชีวิตจะดีขึ้นแล้วก็สร้างเม็ดเลือดขาวได้ดีมากค่ะ <c oughs> คือเราจะมีมีแรงนะคะค่ะ เชิญนะคะคควันนี้เราก็ได้ประจักษ์พยานนะครับที่มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์แล้วการเพิ่มคุณภาพชีวิตจากโรคมะเร็งโดยคุณแนนนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับค่ะ